สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> กับวันหยุดสบายๆมื้อนี้นะครับ บ่ได้เฮ็ด <laughs> พี่น้อง บ่ได้ไปซื้อนะ มื้อนี้ได้นี่อ่า บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ได้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ นะครับ มะระ เนาะ นี่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะรสต้มยำเด้อพี่น้องเนาะ แบบพิเศษนี่ ห่อหนึ่ง จะมีตีนพร้อมเบิ่งพี่น้อง มีตีน กับตีนล้วน เนาะ นี่ หกสิบบาทพี่น้อง นี่น้ำซุปมันบ่ ข้นๆพี่น้อง พิกัดบ้านชุมพลเด้อพี่น้องคันเป็นแถวอำเภอนายูงอ่ะ ทางขึ้น หม่องโน้นเล่นน่ะ ไปจากนายูงไปจากบ้านนายูงนี่ขึ้น ภูไปชุมพลน่ะนะครับเนาะแซ่บบ่าวเพ็ชรมักไปกิน น้ำข้นรสต้มยำ คือสิล้นแท้เอา อันนี้เครื่องปรุงเพิ่นให้มามี นี่ครับ น้ำตาลกับ กับพริกเผา ใส่ไปเลย แล้วก็มี น้ำตาลครับ แล้วก็มีนี่ น้ำส้ม นะ ไว้บ่ใส่ดอก บ่มัก เอาตุ้มซอส นะ พี่น้องเบิ่ง นี่ละใส่ถุงมานะพี่น้อง มันจะเป็นแบบ เส้นมันติดกัน ออกก่อน นี่ตีนไก่ หลายตีนนะหนึ่ง หนึ่งเด้อพี่น้องหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดปุ่นนะเจ็ดตีน มีหลายเติบนึงเต็มถ้วยอย่างเงี้ย ปุ่นนะ หกสิบบาทพี่น้องเนี่ย ชิมก่อน อืม เปรี้ยวได้แล้ว ใส่น้ำตาลลงไปอีกพี่น้อง คนมักหวาน อืม อืมโอเคละ พริก ขากลับเอาเนาะพี่น้อง นี่ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ อืม กะปิ มะระเพิ่นใส่มาให้พร้อมพี่น้องนะ มามื้อนี้นี่ จัด ก๋วยเตี๋ยวมะระกินกับผักข้าวขาวตอง คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง อืม อืมของแท้พี่น้องพริกขี้หนูเบิ่ง นี่ ใส่กับกะปินี้ นี่ คำเดียวไปเลย นี่กับ ผักชีใบเลื่อยเบิ่งพี่น้อง <laughs> ใบใหญ่วะพุ่นน่ะอ้าโถโถแม่ปลูก เนี่ย อืมพี่น้องเลย สิแม่เขาเอิ้นบักพริก ของแท้ฮะ พริกอ่ะ โหระพา ใส่เลย ใหญ่ๆ อืม นี่ผักแพรวนะครับนะ นี่ผักแพรวเก็บเอาเด้อพี่น้อง บ่งามขอรอแค่แลอยู่ ผักแพรวกับโหระพาหน่อย โหระพาของ บ่าวเพ็ชรปลูกนี่แหละมันบ่ใหญ่ ชิมดู อืม ตีนไก่ก็ยุ่ยดีพี่น้องอืม ยุ่ย จัดไปเด้อ พิกัด นะครับ ชุมพล บ่มักตีนออกแต่ปีกก็ได้ อืม อืมแล้วแต่สั่งบ่าวเพ็ชรมักตีนก็ เอาตีนล้วน คำใหญ่ๆพี่น้อง อ่า ผักข้าวนี่ บ่าวเพ็ชรมัก คีบยากเว้ย นะ กองดับ เหลือแต่ตีนมันนี่พี่น้อง อืม แล้วเปื่อยๆ อืม เส้นจนเบิด สุดยอดเลยพี่น้อง อืมพริกขี้หนูเนี่ย คือเบิกขวัญเลย ข้างแกะ นี่มีกะหล่ำพร้อมเนอะ แต่บ่เผ็ดบ่มาก ใส่ไอ้ กะหล่ำ มีกะหล่ำมาให้กับพร้อม มึง ผักชีใบเลื่อย ว่ามันเป็นเจ็ดตีนนะพี่น้อง มันเป็นสิบมันนะ อืมตีนสุดท้าย ก๋วยเตี๋ยวส้นตีนไก่ อืม โอ้คักพี่น้องเลย รอบเนี่ย เกี่ยงเลย คนมักกินอะไรก็แซ่บดอกพี่น้องมักอะไรเฮากินนั่นล่ะ โอ้ เปลืองทิชชู่ เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมนะครับเนาะให้กำลังแรงใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็ผู้ใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเด้อนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้องนะ คลิปต่อไปเลยลงปุ๊บก็สิได้แจ้งเตือนพี่น้องนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บก็สุดเทือพี่น้อง